สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับยายร้อยชมลา ช่องยายร้อยชมลานะคะมื้อนี้พี่น้องจ้าสิพามาทำลาบหมูกินแลงมาเด้อมาเด้อ อันนี้หมูหมูสับที่เฮารวนสุกแล้วนะคะนี่หมูสับ อันนี้ก็มะนาว หัวหอมแดง อันนี้ต้นหอมผักหอมนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันเลยจ้า ใส่พริกผงลงไปก่อน พริกผง พริกผงถ้าเผ็ดมักเผ็ดก็ใส่หลายเลยค่ะเด้อ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่หอมนะคะ ช่วยในเรื่องการหอมนะพี่น้องเด้อ ทำลาบต้องมีข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็มะนาว นาวกับบีบหวดลงไปเลยค่ะพี่น้อง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยว มะนาวนะคะ มะนาวบีบหวดหวดลงไปเลย แล้วก็จะตามด้วยหอมกระเทียม พริกหอมแดง หอมแดง หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็หอมมัน หอมใบเลื่อย หอมใบเลื่อยพี่น้องจ้ะ เบิ้งบาดนี้ โคเล่โคเล่เข้ากันพี่น้องเอ้ยคนน่ะ ความเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อคนน่ะหลายขนาด โหยกลืนน้ำลายน้ำเลยพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บแห้ง นี่เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้าขวดนะจ๊ะ เราไม่ได้กินปลาร้าในไหนะจ๊ะ เรากินปลาร้าขวดจ้า ใส่หมดเลย ใส่ผงนัวจักน้อยพี่น้อง ผงนัว ผงนัวใส่จักหน่อย อันนี้ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยจ้า ผงนัวนะ ผงนัว อ่า แล้วนี่เราก็มาคนให้เข้ากันนะคะ โคลีโคลีให้เข้ากัน โอ้ย หน้าตาดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง คักคัก สาธุ ลาบหมูนะคะ กลืนน้ำลายเอียกๆ <laughs> ซิมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ซิมก่อนเด้อ เป็นตา เป็นตาแซ่บคัก อืม อร่อยค่ะ อร่อย ได้ที่อะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องจ๋า อืม ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกินนำกันค่ะ คลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องยายร้อยชมลาหน่อยเด้อจ้าเด้อ ทางช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ